ขอสล็อตแป๊บหนึ่ง
เพื่อนเราป่ะอันนี้นีออนเพื่อนเราป่ะ
มาละ
ตอนนี้เปลี่ยนชุดเดิม
กดไอ้นี่ครับกดเอาใส่ช่องเอาใส่ช่องแล้วก็กดรีเล่นมินิเกม
โอเค
สวยแสดงว่าช่ำ เพื่อนใหม่ปะเนี่ยเพื่อนใหม่ปะเนี่ย
เตรียมตัว
พี่แชงถ้าปูหลุดอะไม่เป็นไรนะเพราะมันจะรีแล้วแต่
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวไหล
เบต้ามาได้นะพี่ขี่ผ่านมาเจอ
เดี๋ยวน้องจะเอารถสีมันไปโฉบรับเพื่อนอยู่เดี๋ยวรอ
ไอ้นี่ปะไอ้ มีคนดึงตรงคุกอีกปะมีคนดึงตรงคุกอีกปะ
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงพี่กำลังไปพี่เพิ่งรอด
เยอะมันเยอะแบบเยอะมาก
ๆเนี่ยมันเลยทั้งแก๊งอะอยู่ตรงเนี้ย
ๆทั้งแก๊งอะเกือบเต็มรถอะ
อย่าไปล่าท้าผีไหมล่ะ
มันตามผมมา2 คันนะแท็ก
ไปดิ
นีออนด้วย
ไล่
เพื่อนเราอยู่รวมไหนนะ
เมื่อกี้ผมโดนอะ
ตอนนี้เพื่อนกระจายกันช่วยเคสเพื่อนอยู่ครับ ช่วยแบบว่าไอ้ช่วยคน
ใครโดนอุ้มไหมอะพี่
ว่าไม่น่ามีหรอก ในคุกเยอะมากเลย
มันมีคาตีนแต่มันอาจจะห่อสวนก็เป็นได้
ตีนปล่อยไปเลยแล้วมันห่อสวนอ่ะขออย่างเดียวอย่าแคสพอ
ตอนนี้ร่วมไหนเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนนะ
เฮ้ย
ตอนนี้รวมมาได้มันต้องแบบต่างคนต่างทำหน้าที่อ่ะ
เราอุ้มแบบอันนี้ก็ได้นะเว้ยแบบทำให้มันแคสก็ได้นะ
ใช่ครับ
ฮัลโหลครับแถวนี้เป็นควยอะไรป่ะผัวไม่รักหรอผัวไม่รักหรอ
เต่าเก้าสองคน
ฮัลโหลผัวไม่รักหรอผัวไม่รักหรอไอ้สัตว์
อย่ารู้ว่าชาวติ้งมันไม่ได้ยินเหรอวะข้างบนไหน
ฮัลโหลผมโดนออดี้ R8 ไล่นะสนามบินทะเลทราย
ตัวละ
ไปจอดตั้งนานนะพวกมันก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยมันแปลเราเลยเหรอวะ
ใช่มันไม่รู้มันมึนจัดเลยมันย้อยออกมา
เฮ้ยมันไม่ตามกูเลยนะเว้ยกูจะล่อให้มันไม่ตามกูเลยนะ
ใช่มันไม่ตามเลยพี่มันไม่ตามเลย
ที่บนเขาเนียนนะเว้ย
มันรู้ไต่เราแล้วพี่ตอนนี้
ใช่มันรู้พี่
นี่เราจะยังไงต่อพี่ พี่บอกหน่อย
ออดี้ R8 ไล่นะตอนนี้
ฮัลโหลฮัลโหลควายอะไรกูบอกให้ไปแว้นสีสูตรอีควายเหี้ย
มันจะรีแล้วไง
คือตอนนี้ผมต้องการคนสั่งคนนึงพี่
คนสั่งใช่ไหม
รอจบเพื่อนที่คุกกันนะ
ลองโฉบเพื่อนลองโฉบเพื่อนไหม
ไอสัตว์กูมันไหวอ่ะ
ตอนนี้ใครอยู่ใกล้คุกสุดนะ
ด่าแต่ผู้หญิงอะมาดิไอ้คุย
ถ้าเรารวม
คิดว่าถ้าสมมติเสียหนึ่งคนแรกกับหลายคนที่อยู่ในคุกคุ้มไหม
คุ้มดิพี่
แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำได้ไหมหรือเปล่านะแบบให้มันมา
ควายแว้นควายแว้นควายแว้นแว้นสีแว้นสีแว้นสี
ทำไมเพื่อนเรามันไม่กระจายเสาเลย
มันกระจายเว้ย
บอกให้เพื่อนกระจายเสาไว้หน่อย
กูแบบว่ากูไป shouting ใต้เสามันไม่ได้ยินหรอวะไอ้เหี้ยกูอยากรู้อ่ะมันต้องได้ยินดิ
พี่สนใจเอาออดี้มันปะล่ะน้องเห็นมันไล่พี่อยู่อ่ะใคร
ไปรีบไปรีบไปรีบไป
มันไล่พี่อยู่มันไล่พี่อยู่
บางคน
กลับละไม่กลับละไม่กลับละ
เพื่อนช่วยได้คนหนึ่งเพื่อนช่วยได้คนหนึ่งเพื่อนช่วยได้คนหนึ่งเมื่อกี้
ช่วยได้นะผมช่วยได้นะผมช่วยได้
สวยสวยรีบไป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 เดี๋ยวกูดึงในคุกให้
ออดี้มันกำลังกลับไปที่คุกนะออดี้อ่ะ
ไหนเพื่อนวะ
เดี๋ยวฮัลโหลฟังนะเดี๋ยว
มันยังไม่รู้เลยว่าเป็นกูเนี่ยมันขับ
มึงฟังนะเว้ยไอ้เชี่ยแหวนมึงไปบอกเมียมึงให้ไปแหวนสีไหนสัตว์ไปแหวนสีไหนสัตว์ อ่านหน้าแชทให้หน่อยครับอ่านหน้าแชทให้หน่อย
ปาเกมพี่เบาโดนพี่เบาขึ้นรถไม่ได้
ที่ไหน
โอ้ผมรู้สึกช่วยได้แล้วเมื่อกี้ตำรวจมาพอดีเนี่ย
หนึ่งเสาหนึ่งได้เสาหนึ่งได้เสาหนึ่งไม่มีใครเฝ้า
ไหน
โดนจับ
คุยอะไรสัตว์
ไปเสาหนึ่งดิไปเสาหนึ่ง
ไม่โดนจับไปแล้วปล่อยเลยปล่อยเลย
คุยอะไรแหวนสีเหรอมึงแหวนสีเหรอมึงแหวนสีเหรอมึงแหวนสีเหรอ
พี่โน้ตชุดคุกมีอีกไหมพี่
แค่นี้แหละ
คุยอะไรไอ้สัตว์
ฮัลโหลกูรอดแล้วกูรอดแล้วเหี้ยเมื่อกี้โดน
เฮ้ยมันไม่ไล่ผมเลยนะเนี่ยตรงคุกอ่ะมันไม่ไล่กูเลยนะไอ้สัตว์
รถผมบากันไหนอ่ะ
ไม่คือพี่มันรู้ตายแล้วเว้ยคือตอนนี้เราต้องให้เพื่อนหน่อยกระจายเสาอะพี่ตอนนี้
มันกระจายแล้วเว้ยแต่คือมันไม่รู้ความอ่ะกูไปเรียกใต้เสาให้มันโดดมันก็ไม่โดดอ่ะ
เออมันจะเป็นบางคนเพื่อนมันจะเป็นบางคนที่มันรู้ความมันจะเป็นบางคน
เสาหลังอะ
ผมลองแล้ว
เงียบมากเลยมันไม่มีใครดัก
พวกมันอยู่ตรงที่พาวรถพวก
พี่สตาร์บ็อกเนี่ยมันปล้นได้
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
เออรับเพื่อนเสาข้างหลัง
เอาดิเอาดิ
เหรียญอุ้ม
รับมันไม่นี่มัน
ตอนนี้น้องขับรถหลุดเขาอยู่
ไม่ได้
เดี๋ยวไปหาที่เก็บ
นะเดี๋ยวผมไม่เนี่ยผมซ่อมก่อนเอาชัวร์
พี่โน้ตอยู่ไหนพี่โน้ต
เอาเก็บไว้ดีกว่า
มันปล้นไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่านั่นแหละเก็บไว้ก็ดีกว่า
อุ้ยแถวนี้ถังเยอะด้วย มาเอาของซ่อมแล้วกัน
กล้านะผมมาเก็บรถนะรถบัส
เมื่อกี้ผมพาไปแหลมนิดหน่อยเมื่อกี้มันไม่สนใจเราเลยเนาะไม่มีเยื่อใยเลยอะ
เฝ้าอย่างเดียวนะเฝ้าล้อเฝ้าเสาอะ
พี่ส่งจีมาให้ผมหน่อย7304
ปรับเสียงบอพิมพ์อะไรนะ
ไอ้นี่ครับไปที่ voice chat volume ครับแล้วก็ปรับ
เห็นตรงจานดาวเทียมปะใหญ่ๆอันใหญ่ๆอ่ะ
ปรับหลอดนะครับปรับหลอดไปที่ voice chat แล้วก็ voice chat volume ทำไมเสียงมันดังเกินไปหรือเปล่า
ใช่ใช่เสียงดังจัด
กูช่วยเช่ได้หนึ่งช่วยเช่ได้หนึ่ง
สวยพี่สวยสวยสวย
สวย
คุยอะไรสัตว์
ผมรอเรื่อยๆเลยนะ
มันเริ่มรู้แล้วนะพี่มันเริ่มกระจายเสากันอยู่แล้วนะระวังด้วยนะ
กูไปหยิบกระสุนอยู่แล้วหมดละ <coughs> ทำไมตอนนี้พวกมันคุมคุกอยู่ใช่ปะ
ใช่มันคุมพี่ผมไล่แบบทยอยเอาเพื่อนออก
แล้วพวกมึงอะพวกมึงอยู่ไหนกันตอนนี้พวกมึงทุกคนไม่มีใครอุ้มอยู่ปะ
ปวนอยู่ผมปวนอยู่ผมปวนอยู่อารมณ์ไม่ได้
ไล่ไม่ติด
ในช่วงที่พี่นุตายสายฟ้าหายไปในช่วงนั้น
ควายอะไรสัตว์กลับไปแว้นสีไปเหี้ยไปแว้นสีไปสัตว์ไปแว้นสีไปไอ้เหี้ยเก่งจริงมึงใส่สูทดำดิเก่งจริงมึงใส่สูทดำดิ
ฮัลโหล
ไปแล้ว
โอ้ตังค์เยอะมาก
มึงหนีไปมึงหนีไปมึงหนีไปกูไล่กูก็ดึงให้เหมือนกัน
รู้จักบ้ามือปีศาจไอ้เหี้ย
ควายอะไรเก่งจริงไปแว้นสีสูเก่งจริงไปแว้นสีสูไอ้สัตว์
สวยสวย
มึนชิบหายเลยนะอันนี้ผมพูด
มันโง่มาก
พี่ขับไปแทรกในกลุ่มมันโคตรนาน
แล้วกูไล่ด่ากูไล่ปวดยับเลย
เพื่อนมึงฟังกูเดี๋ยวพวกมึงอ่ะไล่ช่วยไปเดี๋ยวกูจะไล่ยิงล้อมันให้มึง
ไล่ผมปวดมากพี่ผมปวดมากผมตัวปวดบางแสนมากตอนนี้
กล่องแป๊บนึงเดี๋ยวเอารถสี่มันไปหยามหน้า
จังหวะที่มันขับวนคุกเราก็เนียนๆไปวนมัน
คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรสัตว์มึงมาดิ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 
ถนนต้องถนน
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงชวนกูไปแว้นสีหน่อยดิมึงชวนกูไปแว้นสีหน่อยดิ ชวนกูไปแว้นสีหน่อยดิ ชวนกูไปแว้นสีหน่อยดิชวนกูไปแว้นสีหน่อยดิ
ที่ไหน
มาดิมาดิมาดิไอ้คุยไม่ตามกูสักคันไอ้เหี้ย
ตรงอันนี้หน่อยไฮเวย์หน่อยฮัลโหล กำลังคุมอยู่กำลังคุมไม่อยู่มารับบาวมารับอันนี้หน่อย
คุยอะไรกูอยากแว้นสีกูอยากแว้นสีเป็นเหี้ยอะไร
ฮัลโหลไปรับไอ้
มาดิสัตว์
ไอ้นี่หน่อย
ตรงไฮเวย์กูดึงให้อยู่นะไฮเวย์เป็นประมาณ 6-7 คันนะไฮเวย์อะไฮเวย์หน้าคุกอะ
พี่มีเพื่อนสาวสามคนนึงอะไม่มีพวกมันเลยเนี่ย
พวกมันเหรอ
เพื่อนเราหลุดเพื่อนเราอยู่
เข้าคุกเว้ยเพื่อนเราจะเข้าคุกเฮ้ยพวกมันอยู่หน้าสอนอ
เฮ้ยฟังกูมันอยู่เขากังหันประมาณเกือบ10 คันเพื่อนเขากังหันน่ะ
ใช่
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ใครไล่ช่วยอยู่อ่ะช่วยหน่อยดิ
ช่วยมาคนหนึ่งแล้ว
ไม่แล้วคนอื่นทำอะไรทำไมไม่ตอบอ่ะ
ไหนอยู่ไหน
ไม่เพื่อนมันไม่รู้ความ
ไปส่งเช่พาวอยู่
พี่นุพี่นุพี่นุแบ่งชุดคุกกันหน่อยพี่นุ
โดดโดดโดดเร็ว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  let's go let's go
รู้เรื่อง
โดดโดด จะไปไหนไอ้สัตว์
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์กลับไปแว้นสีไปกลับไปแว้นสีไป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 มึงเก่งจริงมึงใส่สูทดำดิไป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 คุยไปไป
แล้วมึงไม่ใส่ลามแล้วมึงไม่ใส่ลาม
อะไรก็กูใส่พอแล้วกูใส่พอแล้วกูได้สีแดงชิวๆทำไมกูได้สีแดงชิวๆทำไมหรออิ่มมากอิ่มมาก
เต่าคนนี้มันเหม่อชัวร์เลยมั่นใจเลย
เดี๋ยวผมดักแชทบอกเพื่อนให้เดี๋ยวผมดักแชทบอกเพื่อนให้
มึงถามเลยว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้างอ่ะมึงก็ไปรับให้มันถูกเสาแค่นี้เอง กูพูดไม่ติด
พี่สาวสามมาปล่อย
มึงก็ไปรับให้มันถูกเสาแค่นั้นเองเว้ย มึงพิมพ์มึงถามมันก่อนว่าเออ
เฉินกูเพิ่งกลับเข้าไปเฉินวิ่ง
ไหนนะอะไรอย่างงี้มึงนัดกันให้ดีเว้ยไม่ใช่ว่าไปจอดแต่มันไม่รู้เรื่องหรอก
ฮัลโหลใครมี
สบายมากสบายมากเพื่อนสบายมาก
อ๋อไอเบมานั่งกับพี่ไอเบ
ผมช่วยบาวมาได้คนหนึ่ง แต่ผมไม่มีชุดคุกแต่ผมไม่มีชุดคุกประเด็นอะ
อยู่ที่พี่เนี่ยพี่อยู่เสาเนี่ยอยู่เสา5เสา6เนี่ย
เอ้ยเหมือนเมื่อกี้มันไม่ได้ยึดกู
อะไรนะเพื่อน
เหมือนเมื่อกี้มันไม่ได้ยึดจากกูอะตอน
ไม่ได้ยึดมึงเหรอ
เออเหมือนตอนเลยชุบน่าจะนะถ้าจำไม่ผิด
ต้อง
ชุบเลยแหละกูชุบเลยแหละกูชุบเลยแหละ
อยู่เสาไหน
กูชุบแล้วซ่อมรถทำไปด้วยกัน
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเลือกของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.